บ้านเราอยู่ในช่อง YouTube จะพาเธอไปท่องทั่วไทยแคมปิ้งในวันหยุดสุขสันต์ดูสถานที่สวยๆสดใส เตรียมเปิดสะพายหลังเดินทางทางแม่บ้านกับน้องหมาอยู่ข้างกันฮานาโกเดนยืนรออย่างดีพร้อมออกวิ่งไปกับทุกๆวัน ฮอทจังแฟมิลี่แสนสนุก ออกเดินทางไปกับกันทุกแห่ง ไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆมีมหานครอยู่เคียงข้างภูเขาทะเลลาดน้ำไว้สวยงามฉากหนึ่งในฝัน ไม่ว่าใครก็จะชอบชมทุกทุกที่ไกลหรือไม่สำคัญ น้ำใสๆที่ลำธารเดินเล่นในป่าเงียบสงบ นั่งตรงแคมดูดาวในฟ้าเพลินไปกับหมู่ดาวไกลไกลจำแฟมิลี่แสน
สวัสดีครับ ช่องฮอทจังแฟมิลี่ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ งานนะครับ Caravan KIA Carnival ครั้งที่หนึ่งนะครับ วันนี้มาจัดกันที่นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ เพื่อนๆก็มากันหลายคันนะครับ ตอนนี้ก็สิบกว่าคันนะครับ ที่รวมตัวกัน แล้วก็ยังกำลังทยอยทยอยกันมาอยู่นะครับ ก็มีนะครับ ตรงนั้นเป็น ป๋าใหม่พาเที่ยวนะครับ เป็นแอดมินของเพจนะครับ ได้จัด มามีห้องน้ำมี รถแต่ละรุ่นนะครับ เป็น Kia Carnival นะครับ หลายๆ gen มีวางเครื่องบ้าง เครื่องเดิมบ้าง ตอนนี้เราก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ การใช้รถ Kia Carnival แล้วก็ จะมีแบบ พี่คันนู้นเขาจะติดแอร์เป็นแอร์ ดี ซี ในรถนะครับ อย่างที่เราอยากจะทำเลย แต่งบประมาณมันก็อยู่ประมาณเกือบห้าหมื่นนะครับ รวมแบตเตอรี่ก็ยังคิดไว้ก่อน ตอนนี้ของเราก็อาจจะต้อง ใช้แบตเตอรี่ power box ของเราเหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ของเราเดี๋ยว ตอนนี้มีความคิดว่าของเดิมอาจจะไม่พอ เดี๋ยวเราจะเพิ่มแบตอีกลูกหนึ่งนะครับ กำลังสั่งประกอบแบตอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวถ้า ประสบความสำเร็จยังไง เดี๋ยวเอามาลองให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นอุทยานกันดีกว่า ว่าใช้แอร์ได้ครบ แปด ชั่วโมงหรือยัง แล้วก็วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับ มาพบปะพูดคุยสังสรรค์กัน แล้วก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็พูดคุยกันอยู่นะครับ ว่าการใช้รถรุ่นนี้เป็นยังไง มีใครซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยครับ อย่างที่ สมเจ็ดสามเนี่ยครับ รถพี่พมรคันนี้บอกว่าได้มา ห้าหมื่น บาทเองนะครับ พร้อมวางเครื่อง หนึ่ง เอ็ม แซด เลยนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับ ตอนนี้รถรุ่นนี้นะครับ น่าใช้มากครับ ราคาไม่แพงครับ ไม่ถึงแสนนะครับ ตอนนี้ ถ้าหาได้รถดีๆ เครื่องดีๆนะครับ น่าใช้มากนะครับ ขับดีนะครับ อาจจะ กินน้ำมันกินแก๊สไปหน่อย แต่ก็ ไปไหนแล้วมันไปได้เยอะ แล้วก็นอนในรถก็ได้สะดวกสบายนะครับ แล้วมาลองใช้ รุ่นนี้กัน เพราะว่าตอนนี้มาได้คอนเซ็ปต์จากเพื่อนๆ เขาบอกว่า ไปทุกที่ลุ้นทุกที่เหมือนกันนะครับ ขับรถรุ่นนี้ อาจจะได้ขึ้นยานแม่หรือเปล่า ก็ต้องมาลองชมกันนะครับ ลองมาใช้กันจะ พิสูจน์กันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า แต่ผมก็ยังไม่เคยประสบนะครับ ก็พยายามตรวจเช็คเรื่อยๆครับว่า ก่อนจะออกเดินทางหรือว่า จะมีปัญหาอะไรเสียงนิดหน่อย เราก็ต้องรีบมองรีบบำรุงรักษาครับ อย่าให้เขาเป็นหนัก ถ้าเขาไม่เป็นหนักเราก็ไม่เสียค่าซ่อมบำรุงเยอะ ไม่จุกจิกนะครับ รุ่นนี้พอเปลี่ยนเครื่องแล้วที่ใช้มาก็ไม่ค่อยได้จุกจิกนะครับ อาจจะ maintenance นะครับ ตอนนี้ช่วงล่าง ก็ตกที่ใช้มาสามปีก็ ใช้ไปครั้งเดียวเองนะครับเพิ่งซ่อมใหญ่ช่วงล่างไปครั้งเดียว น่าจะ หมื่นกว่าบาทนะครับ เปลี่ยนลูกหมากยกแพทั้งชุดเลยครับ โช้คใหม่ อะไรเงี้ยครับ ก็ค่าซ่อมบำรุงก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ
ถ้าตัวเดียวก็จะ
นะครับ เครื่อง KIA Carnival คันนี้ของผมก็เป็นเครื่อง สอง เอ็ม แซด นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ
อะไรที่มันเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวมันเสียเยอะ
เปลี่ยนเป็นสายพันธุ์โตโยต้านะครับ ข้ามจากเกาหลีมาคู่กับญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เครื่องก็เราสมบูรณ์สมบัติไม่ค่อยได้เปิดฝากระโปรงเท่าไหร่ครับช่วงนี้ไปลุยท่องเที่ยวกางเต็นท์อย่างเดียวเลย
ๆมีหมดเลย
เนี่ยครับ เพิ่มพัดลมด้านหน้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ
ไม่ต้อง
ระบายความร้อน เรื่องความร้อนเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไม่มีเลยนะครับ
ก็ใช้มาเหมือนเรานี่แหละ
ที่ใช้รุ่นนี้ครับ เพราะว่า
ถึงจะเป็นของเทียบแต่ว่า
เนี่ยครับ ประตูด้านข้าง เปิด อ่าอ๋อนี่ล็อกรถไว้ เปิดด้านข้างนะครับ เปิดได้ดีเลย มันเป็นบานสไลด์นะครับ เนี่ยครับ อืม นะครับ บานสไลด์ เป็นพ่อแม่ผู้สูงอายุนะครับ ก็จะขึ้นง่ายนั่งสบายนะครับ เหมือนรถทัวร์เลยครับเบาะ ครับสำหรับ KIA Carnival รุ่นนี้ของเรานะครับ ตัวนี้ก็น่าใช้มากนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นว่าใหญ่โอโถงนอนสบายเลยนะครับ เราพับเบาะนอนก็จะมีคลิป ที่ให้ชมนะครับพับเบาะนอนกับน้องฮานะได้สบายเลยครับ
เนี่ยผมอยากโล่งๆอย่างเงี้ย
อืม นะครับ ประตูบานสไลด์ เปิดปิดได้สบายนะครับ เนี่ยครับ มาดูรถของพี่พมรเขา นะครับ อันนี้เป็นเครื่องหนึ่ง เอ็ม แซด นะครับ สายพันธุ์โตโยต้าเหมือนกัน รุ่นนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะวางเป็น หนึ่ง เอ็ม แซด สอง เอ็ม แซด หรือว่า ยี่สิบสี่ เค นะครับ ที่เขาจะใช้วางกัน เพราะว่าเครื่องเดิมส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องความร้อน แล้วก็ที่พูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มนี่ก็จะแจ้งว่า มันจะกำลังน้อยกว่าพวกเครื่องนี้นะครับ เพราะว่า body เขาอะหนักมาก body เขานี่อยู่ประมาณ
มันก็ใช้มาเหมือนเรานี่แหละ
ที่ในเล่มนะครับ อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย กิโลครับ สองตันสองเลยครับ ถ้าเราไปใช้เครื่องเล็กเขาก็จะลากหัวใจเขา ออกกำลังไม่พอนะครับ ลากเครื่องเตาอ้วนตัวใหญ่เขาหนักมาก เราก็ต้องใช้เครื่องใหญ่ๆนะครับ ลากเขา อาจจะกินแก๊สกินน้ำมันหน่อยแต่ถ้ามาท่องเที่ยวแล้วมันก็สบายครับ ถ้าวิ่งทางไกลก็ตกสองบาทห้าสิบอะครับ ก็พอรับได้นะครับ กับน้ำมันถ้าเราเป็นรถ Fortuner หรือรถอะไรเงี้ยครับ พวก เอส ยู วี
ไม่เป็นไรพี่
ค่าน้ำมันเขาก็อยู่ประมาณนี้ครับ สองบาทห้าสิบ สามบาท ก็พอกันนะครับ แต่เรามาถูกตรงว่าเราได้รถมาถูก <laughs> เรายังไม่มีเงินออกป้ายแดงนะครับ คันเป็นล้านเรามาขับคันละแสนนี่ก็ พอเที่ยวได้แล้วนะครับ เหมือนกันสมรรถนะพอกันเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปคุยกับ ทาง พี่ป๋าใหม่นะครับ เดี๋ยวไปพบกับพี่ป๋าใหม่กันเลยครับผม
ไม่ใช่ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับป๋าใหม่นะครับช่อง
เดี๋ยวป๋าพาไปนะไม่ใช่ป๋าใหม่พาเที่ยวนะ
ครับช่อง <laughs> ช่องเดี๋ยวป๋าพาไปครับ
เออเออใครชั่ว
เดี๋ยวเป็นผู้รวบรวมสมาชิกมาจัดงานครั้งนี้นะครับ เดี๋ยว
จริงๆแล้วเพื่อนๆที่มาเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่ามาเพราะว่าผมหน้าตาดี และเผอิญว่าใช้รถรุ่นเดียวกันด้วยเขาก็เลยมาหาผมมากันเถอะจริงๆไม่ใช่นะเพราะว่าไอการมาครั้งนี้ Caravan ครั้งนี้น่ะ ผมบอกได้เลยไม่ได้มีใครเป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้ากวนหรอก เพียงแต่ว่าผมแค่ เริ่มชวนเป็นคนแรกเท่านั้นเองทุกคนอยากจะมากันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารวมกันไม่ได้จริงไหมคุณฮอตก็อยากจะมา
ครับผม ได้ครับ
อยากจะชวนแต่ก็ยังลังเลกันอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าไม่รู้ละผมชวนเลยก็ไม่คิดนะว่าวันนี้ feedback จะดี
ครับผม
วันนี้วันนี้มากี่คัน
นะประมาณสิบสี่แล้วครับตอนนี้นี่นะ
สิบสี่คันมาทำไมเยอะแยะ
ครับ
สิบสี่คันนี้คนก็ประมาณสักโอ้ยี่สิบคนนะ
ครับผม
คันหนึ่งเฉลี่ยทีละสองคน
ครับน้องหมาก็หลายตัวอยู่นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาน้องฮานะมาด้วย
อ่าผมว่าชาโค
กลัวร้อนครับโอ้โหแต่พอมาเจออากาศ
ชาโคก็ไม่ได้เอามา
พอมาอากาศงี้เสียดายเลย
ไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้รับ
ครับ
feedback ที่ดีอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าดีแล้วนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าจริงๆผมเล็งว่าสักสองสามคันโอเคละ ทีนี้มาสิบสี่คัน ก็อย่างว่าครับทุกคนก็อยากจะอยากจะมีกลุ่มมีก๊วนนะนะพอเราใช้รถที่มันรุ่นเดียวกัน
ครับ
เกียร์เนี่ยผมบอกเลยนะ Kia Carnival นะมันเป็นรถที่ขับไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก แต่คนนั่งโคตรสบายเลยบอกให้เพราะอะไรรู้ไหมไอ้คนขับน่ะโคตรเมื่อยเลย
ใช่ครับ
คนนั่งลูกกับเมียนอนสบายเลยโอ้โห
ขับไปลุ้นไปใช่ไหมครับตื่นเต้น
นั่งสบายจริงด้วยความที่กว้างและที่สำคัญเลยคือราคา
ครับ
ราคามันจับต้องได้สบายๆครับเพียงแต่ว่าก็ซื้อมาก็เก็บรายละเอียดไปซ่อมแซมบำรุงรักษากันไปนะครับหลายๆคันก็วางเครื่องเสียงเครื่องเสียง ชุดแคมป์นี่ดูของโอ้โหดูของป๋านี่ป๋าพี่ใหญ่เราเนี่ย เดี๋ยวเหนียวทับมาก่อนเพื่อนเลย
ฮะ
เออลงใต้ไม่ได้เนี่ยอุ้ยอันนี้ต้องตัดทิ้งนะ นี่เลยมาครับเดี๋ยวทำความรู้จักเพื่อนๆเดี๋ยวให้คุณน็อตเขา
ครับผมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับ ว่าเพื่อนๆมี อะไรมาแลกเปลี่ยนกันบ้างครับ งานวันนี้
อย่าลืมติดตามช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะไม่ใช่ป๋าใหม่พาเที่ยวนะโอเคนะอ่าโอเคครับอ่าคุณน็อตเชิญ
ครับขอบคุณครับ
ฮอทจังแฟมิลี่
ครับมาเจอน้องดูมิวก่อนเลย น้องดูมิว
คุยดีด้วยนะ
น้องดูมิวขนนุ่ม อืม เดี๋ยวรอบหน้าต้องเจอกับน้องฮานะแล้วพี่ดูมิว
แล้วพี่ทำที่ไหน
ครับผมวันนี้มาเจอกับพี่อะไรมั่งนะครับ ลืมชื่ออีกแล้วเพิ่งมาเจอกันครั้งแรก
ครับ
อ่าครับของพี่โยกับพี่อะไรนะครับ
เพียรครับ
อ๋อพี่เพียรนะครับผม อ่าอันนี้ยัง เป็นเครื่องอะไรครับ เครื่องเดิมเหรอครับเนี่ย
เครื่อง เอ็ม แซด
อ๋อ เอ็ม แซด แต่ใช้ฝาเกียร์มาหลอก
อ๋อเออ
ข้างหลังเป็น เอ็ม แซด
ใช่ใช่
ใช้ฝาเกียร์มาหลอกครับ
ได้ ค่อยๆได้ดูของพี่ไปแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไป
ครับผม แล้วมาดูของพี่ครับเนี่ยคันนี้ติดแอร์ ไฟฟ้าในรถเลยนะครับ อันนี้ก็เครื่อง เอ็ม แซด เหมือนกันนะครับอ๋อส่วนใหญ่จะเป็น เอ็ม แซด ทั้งนั้นเลย นะครับติดแอร์ไฟฟ้าด้าน บนหลังคาเลยครับ เมื่อกี้ทดสอบภายในรถแล้วโหเย็นฉ่ำมากเลยนะครับไม่ได้ติดเครื่องยนต์เลย เป็นทางเลือกที่ให้น้องฮานะนอนสบายในรถเลยครับอย่างนี้
วางสามหมื่นเกือบแสนแล้ว
ใช่ ไอไฟเนี่ย
เขาถึงบอกว่าซื้อเครื่องแถมรถนะพี่
ใช่ใช่ซื้อเครื่องแถมรถ
ขอบกรอบไฟเนี่ยมีใครสนใจแชร์กับผมมั่งสั่งอาลีบาบา
อืม
สั่งหลายๆอันมันถูก ผมเปิดดูแล้ว เฉพาะเลนนะเฉพาะเลนนะ
ตกคู่เท่าไหร่อ่ะ
ข้างละพันกว่าบาทนะจำไม่ผิดข้างละนะครับ อ่าแต่ต้องสั่งขั้นต่ำสิบอันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ไม่เคยเห็นเจ้าหนึ่งเขาขาย
สองพันกว่า
ผมซื้อผมซื้อมาข้างเดียวสองพัน
ใช่
สองมั้ง
ราคาประมาณนั้นครับ
ผมเปลี่ยนมา
ข้างเดียวทำไมพี่ชายเปลี่ยนข้างเดียวอ่ะ
เฉพาะเลน
มันมันชน
เฉพาะเลนเฉพาะเลนเฉพาะเลน
แล้วแล้วมันใสเท่ากันเหรอ
ไม่แพง
ก็ดูได้ดูมัน
นอกเมืองอ่ะ แต่ว่ามีอยู่ในเฟซอ่ะมีคนหนึ่งเขาว่าได้แปดเก้ากิโลก็งงว่ามันเขาทำได้ไง
แต่ถ้านอกเมือง อย่างเดียวไม่เคยวัดเลยครับเพราะส่วนใหญ่ผมจะใช้ในเมือง
เป็นไปไม่ได้
น้องพูดถึงเนาะผมนี่อยู่กับมันมา
และแก๊สกับน้ำมันนี่คือเท่ากันไหมครับผมก็
น้ำมันกินเหมือนกันนะ
เท่ากันใช่ไหมแต่ว่าแก๊สแก๊สดีกว่าหน่อยนะ
แก๊ส
ไม่เท่าคำว่าเท่ากันคืออะไร
หมายถึงว่าถ้าจับอะครับแก๊สต่อลิตรกับน้ำมันต่อลิตรนะครับ
ต่างแล้วตามทฤษฎีมันควรจะเท่ากันแต่ด้วยด้วยหลักการแก๊สกว่ามันเลยดาวจีแก๊สเลยดับแก๊ส
มันดูราคาใช่ไหมไปเทียบกันที่ราคามากกว่า
เทียบราคามากกว่าพูดถึงแต่แก๊สตอนนี้สิบกว่าบาท
ครับเพราะว่าปั๊มในกรุงเทพมันสิบสี่บาทกว่า
น้ำมันมันตกเท่าไหร่แล้วยี่สิบบาทกว่าแล้ว
สามสิบกว่า
แดงไม่ได้เติมนานแล้ว
หลายปีไม่เติมหลายปี
แต่ผมจะเติมไอ้เบนซินธรรมดาเลยครับเบนซินสี่สิบเอ็ดบาท
ผมหนูว่าถ้าได้ชาร์จสี่กี่ปี
หลายคนก็ไม่สวยแอร์นี่เขาติดแอร์เลยนะ นี่นี่นี่
โอ้ติดแอร์ไฟฟ้า
เออนี่คันนี้ติดแอร์ไฟฟ้าเลยนะ
เออผมเมื่อเย็นแล้วนะ
เวลาว่าจอดไม่ต้องสตาร์ทเลย
เปิดเปิดเปิดอย่างนี้ไม่ต้องกางเต็นท์ครับนอนรถได้
เหลือแต่ว่าเขาเอาแบตตรงไหนล่ะเดี๋ยวถ้าเกิดแบตรถมันก็ต้องสตาร์ทอยู่ดีอ่ะ
อ๋อใช้แบตลิเธียมครับเลย
แบตครับ
แบตอยู่แบตก็สองหมื่นสามหมื่น
เลยนี่
ชุดหนึ่งก็ประมาณเกือบห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นได้ตอนนี้นี่ก็ติดกัน
น้ำพี่เขาเจ๋งสว่างดินสว่างเตรียมพร้อมไต่บูไต่ลุยเลยทีนี้เรา
นี่แล้วมันชาร์จนานไหมพี่ใช้ไฟบ้านชาร์จชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยได้กี่วัน
แปดชั่วโมง
นอนเนี่ย
มันมันออกเป็นไฟยี่สิบสี่แล้วเป็นไฟ
ผมเคยปรับประมาณยี่สิบหกองศาถ้ายี่สิบหกองศา คืนหนึ่งมันหมดไปสิบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สิบสองสิบสามเปอร์เซ็นต์
ก็น้อยนี่
เพราะแอร์มันกินไม่เยอะครับแอร์ยี่สิบสี่โวลต์
เย็นจัง
เดินไฟสิบสองโวลต์
เออปกติมันสิบสองโวลต์ครับแต่แต่ตัวนี้เป็นเป็นยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่มันยิงก็คือมันตรงแล้วอ่ะถ้าไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์เลยฮะ
อร่อยมาก เนี่ยอาหนูให้ชิมก่อน ว่าอร่อยจริงไหมจะได้รู้ เอาห้าบาทแม่
วันไหม ครับพี่
จะบอกว่าตลาด น้ำหอยค่ะ
ลูกค้าใจดีจัดต้องเหมาแล้ว หาทั้งฝักหนึ่ง
เออ ให้ชิมต้องฝากหนึ่ง ต้องฝากแล้วอะไร
เดี๋ยวซื้อน้ำ ซื้อน้ำด้วยเราไม่มีน้ำ
แล้วของขวัญด้วย
มาม่าเกาหลีหนึ่งกุ๊กไก่ฉีกจ้า น้อยหอยส้ม ชื่อร้าน
เออต้องมี เอ ที วี ของสี่อ่ะ
น่าจะมีจักรยานให้เช่า ขายว่าว
วันทางบ้าน
ระวังเตะกิ่งไม้ ที่วายตัวเนี้ย
เฮ้ยจะมาขโมยข้าวโพด
และงาน Caravan KIA Carnival ครั้งที่ หนึ่ง ก็จบลงด้วยมิตรภาพของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์การขับขี่กันนะคะ ขอบคุณป๋าใหม่ที่จัดทริปดีๆ แบบนี้ขึ้นมา ครั้งหน้าป๋าใหม่จะจัดทริปไปไหนอีก ติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับทริปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฮอทจังแฟมิลี่แสนสนุก ออกเดินทางไปกับกันทุกแห่ง ไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆมีมหานครอยู่เคียงข้าง